สวัสดีค่ะผู้ฟังที่เปี่ยมด้วยศิลป์ในหัวใจ วันนี้แม่หมอขอเปิดพลังราศีที่มีลายเซ็นในงานศิลป์แบบไร้ลายเซ็น พูดง่ายๆก็คือ งานยังไม่ทันแชร์ใครก็พูดว่า อุ๊ย ต้องเป็นงานของเขาแน่เลย นี่แหละ พลังแห่งอัตลักษณ์จักรวาลที่สร้างแล้วโลกจำค่ะลูก Top Four ราศีศิลป์ขั้นจักรวาล ลายมือเทพชัด โดยไม่ต้องเคลม ราศีกุม ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ศิลปินล้ำโลกสร้างสิ่งใหม่ได้ก่อนคนอื่น ห้า ปี งานของกุมจะมีอะไรขัดใจนิด ๆ แต่ดูแล้วติดตา ไม่ต้องแปะชื่อ แค่ดูโครงสร้าง แนวคิด สี mood ก็รู้ว่าอยู่นี่แหละตัวจริง คนอื่นก๊อปไปได้แค่เปลือก แต่เข้าแก่นแบบกุมยากยิ่งกว่าหา Wi-Fi บนดวงจันทร์ ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ตัวแม่เรื่องสไตล์จัดจ้าน งานที่ทำมักเต็มไปด้วยพลัง ความหรู และกลิ่นอายของความเป็นข้าเอง ศิลป์ของชาวสิงห์มักมาพร้อมการเล่าเรื่องที่เล่นใหญ่ เห็นแค่ชิ้นงานก็รู้เลยว่า นี่มันงานราชสีห์สร้าง ปังจนไม่ต้องพูดว่าเป็นของใคร โลกก็สู่หกค่ะลูก ราศีมีน สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคม อารมณ์ลึกสุดใจ จินตนาการไหลเหมือนสายน้ำ ชาวมีนสร้างงานด้วยความรู้สึกมากกว่าสูตร ผลงานเลยมีกลิ่นอารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบอธิบายไม่ได้ แต่จำได้แน่นอน โลกศิลป์เรียกสิ่งนี้ว่า ความอินจนกลายเป็นรหัสลับ ไม่ต้องพูดชื่อ ก็รู้ว่านี่มีนทำ ราศีพฤษภ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สายละเอียด พิถีพิถันทุกองศา ศิลป์ของพฤษภคืองานเนียบที่มีจังหวะ มักมี texture และวางองค์ประกอบเป๊ะระดับเข้าฝัน ถึงไม่ใส่ลายเซ็น แต่งานมันดูแพงและพฤษภจ๋ามาก เห็นแล้วคนก็พูดว่า นี่แหละ งานของคนที่มีหูฟังและลำโพงในหัวใจ ศิลปินที่แท้ไม่ใช่แค่ทำให้คนทึ่ง แต่ทำให้คนรู้ว่าใครทำแม้ไม่บอกชื่อ และบางครั้งของแท้ไม่ต้องเคลม แค่อยู่เฉยๆ คนทั้งโลกก็รู้เอง จะงานภาพเขียน ลายผ้า บทกวีหรือการแสดง ถ้ามันมีตัวตนของคุณอยู่ในนั้น ถึงถูกก๊อปก็ไม่มีใครแทนได้ เพราะเอกลักษณ์ของคุณมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของศิลป์ไม่ใช่ในคำพูดค่ะ